ลูกจ้างใช้สิทธิ์ลาป่วยอันเป็นเท็จ จะโดนอะไรจากนายจ้างบ้าง สวัสดีครับทนายก๊อฟจากช่อง Just Law It กฎหมายง่ายนิดเดียวครับ วันนี้นะครับมีประเด็นที่อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการลาป่วย และก็เป็นกรณีที่เป็นลาป่วยเป็นเท็จด้วยนะครับ ลาป่วยที่ไม่เป็นความจริง อยากจะป่วยก็ป่วย อยากจะไม่สบายก็ไม่สบายนะครับ อันนี้มันมีบทลงโทษกับลูกจ้างด้วย ถ้านายจ้างพบการกระทำความผิดนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเนี่ยจะต้องบอกทุกคนก่อนว่า ลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ลาป่วยได้ตามความเป็นจริงเนาะ แต่มันก็จะเจอลูกจ้างหลายๆคนเนี่ยที่เขาไม่ได้ป่วยหรอก แต่ปรากฏว่าอยากจะป่วยนะครับ และปรากฏว่ามันมีอยู่เคสหนึ่งเนี่ยที่ผมเคยเจอนะครับ ก็คือ ปรากฏว่าลูกจ้างเนี่ยยื่นลาป่วยกับบริษัท แต่ปรากฏว่าเพื่อนพนักงานดันไปเห็นลูกจ้างท่านนั้นเองเนี่ยกำลังเดินอูอีอยู่กับแฟนในห้างสรรพสินค้านะครับ มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาครับว่า ถ้าเกิดนายจ้างเนี่ยพบว่าลูกจ้างเนี่ยลาป่วยนะครับ เป็นเท็จไม่เป็นความจริงเนี่ยลูกจ้างจะโดนอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ เป็นเรื่องแรกเลยก็คือรายงานอันเป็นเท็จแน่นอนนะครับ เนื่องจากลาป่วยไม่เป็นความจริง เป็นมีความผิดเรื่องแรกเลยคือรายงานข้อความอันเป็นเท็จละ สองคือ การลาป่วยของคุณเนี่ยในเมื่อมันไม่มีความเป็นจริงนะครับ ไม่เป็นจริงนะครับ เป็นเรื่องของเท็จเนี่ย การลาป่วยของคุณเท่ากับเป็นการขาดงาน โดยไม่มีเหตุอันสมควรเลย และนายจ้างเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหักค่าจ้างคุณได้ด้วย เพราะถือว่าคุณขาดงานนะครับ อันที่สามเนี่ยผมเคยเจอเคสหนึ่งเหมือนกันคือ ไปปลอมใบรับรองแพทย์มานะครับ โดยการเอาใบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาล อันนึงนะครับ แล้วมาทำการตัดต่อเขียนชื่อของลูกจ้างท่านนั้นลงไป แล้วก็ใช้ลายเซ็นหมอเหมือนเดิม และแนบ ใบรับรองแพทย์ตัวนั้นส่งให้กับนายจ้างด้วย อาจเป็นความผิดฐานปลอมเอกสารได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเตือนพนักงานทุกคนเลยนะครับ กฎหมายให้คุณลาป่วยได้ แต่ลาป่วยตามความเป็นจริงและป่วยจริงนะครับ อย่าใช้สิทธิ์ลาป่วยทั้งๆที่ไม่ได้ป่วยจริง มิฉะนั้นนายจ้างอาจจะลงโทษคุณได้ครับ